เหมือนกับเล่นละครเหมือนกันค่ะ น้ำผึ้งเนี่ยเล่นละครตั้งแต่เป็น นางเอกแบบว่ามนต์รักลูกทุ่งอ่ะทองกวาวอ่ะใช่ไหมก็จะหวานหวานน่ารัก ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอตอนที่โตขึ้นเรื่อยๆก็ได้เริ่มบทแบบว่าร้ายขึ้นเรื่อยๆร้ายจนกระทั่งแบบ มาถึงบทที่ เรียกได้ว่าประทับใจน้ำผึ้งที่สุดเลยค่ะบทของกสิณนี่ ในรากบุญ <laughs> กสิณเนี่ยนะ ก็เป็นอะไรที่เป็นนามธรรมอ่ะ เป็นตัวละครที่ น้ำผึ้งมันเล่น แล้วน้ำผึ้งมันก็ หา ตัวละครตัวนี้อยู่นานว่าให้ฉันเล่นเป็นกิเลส แล้วคือขอโทษที่แล้วกูจะเล่นยังไง เกิดมาก็ไม่เคยเห็นคนชื่อกิเลสนะคะ มันเป็นนามธรรมมากเลยเราก็เลยแบบ คิดหัวแตกเลย ไปนั่งอ่านหนังสือธรรมะ อะไรแปลว่ากิเลสกิเลสคืออะไรอะไรเงี้ย เราก็เลยได้คำนิยามว่ากิเลสคือความอยากที่เกินจำเป็น เราก็เลยรู้ว่าในกสิณเนี่ย มันมีอยู่ในใจของทุกคนนะคะรวมถึงตัวน้ำผึ้งด้วย ก่อนหน้าที่น้ำผึ้งเคยเล่นเป็นกสิณเนี่ยนะคะน้ำผึ้งก็ชอบคิดว่าไอ้ที่เราคิดมันถูกหมดแล้ว มันแบบเชื่อได้ทั้งหมดแต่พอเราเล่นเป็นตัวกิเลส เราเริ่มมองเห็นไงในเรื่องมันจะมีพิมพ์ออนใช่ไหมคะพิมพ์ออนก็จะเป็นวุ้นเส้นวุ้นเส้นก็จะหุ่นแบบว่า slender เป๊ะ อะไรอย่างงี้แล้วก็กสิณก็จะแบบว่าเอาความสวยของวุ้นเส้นเนี่ยเพิ่มพลังกิเลสทำให้เขาเนี่ย ไปเอาแฟนของคนอื่นมาไปแย่งแฟนคนอื่นน่ะซึ่งมันไม่ถูกต้อง แล้วเราก็ ในระหว่างที่พูดเนี่ยจะสังเกตว่ากิเลสเนี่ยไม่ได้แบบเป็นเหมือนแบบฉันหน้าตาน่าเกลียดฉันชื่อกิเลสอะไรเงี้ยถ้ากิเลสมาแบบน่าเกลียดรับรองว่าคุณไม่เอามันอยู่แล้วอ่ะ แต่กิเลสมันจะมาแบบ แหมมาสิจ๊ะ ทำอย่างนี้ได้เนี่ยโอ้โหเยี่ยมเลยนะเธอเธอจะรวยมากอะไรเงี้ยมันจะมาในแบบว่า เสี้ยมอ่ะมันจะเสี้ยมเราซึ่งทุกคนมีนะสังเกตสิเวลาที่แบบมันมีความอยากที่แบบมันไม่ดีเลยอ่ะมันไม่ดีเลยอ่ะแต่อยากทำมากเลยอะไรเงี้ย อันนั้นแหละกิเลส แต่คนเข้มแข็งอย่างเจติยา แล้วลองเปรียบเทียบระหว่างกสิณกับเจติยา เจติยาเนี่ยเป็นคนที่ชนะกสิณตลอดเลย ไอ้ความแบบว่า ความที่เราในประโยคนึงในเรื่องอะค่ะที่บอกว่า คนที่มีหัวใจเข้มแข็ง จะสามารถเอาชนะกิเลสได้ ค่าของคนเนี่ยมันวัดกันตรงนี้จริงๆนะคะ คนดีเนี่ยน้ำเชื่อว่าไม่ใช่คนที่ ไม่เคยทำไม่ดีหรือว่าแบบเป็นคนที่ฉันทำไม่ทำไม่ดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่าคนดีเนี่ยคือคนที่ถ้ามีโอกาสที่จะทำชั่ว แล้วไม่ทำถ้ามีอะไรมาอำนวยให้แบบเฮ้ยโกงเหอะรวยรวยโอ้ยเมียน้อยอีกเพียบเอาว่าเอาว่าอะไรเงี้ยกิเลสมันจะมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนที่เขาเข้มแข็ง เขาจะตัดเหมือนเจติยาไงคะที่เขาตัดกิเลสตัดกิเลสแล้วเขาก็เป็นคนหัวใจบริสุทธิ์เขาถึงได้เป็นนางเอก <laughs> เอาจริงๆเพราะคนในโลกเราเนี่ย คนลักษณะเนี่ยมันมีอยู่น้อยมากอ่ะน้อยถึงขั้นที่ตายหมดแล้วอ่ะ เพราะคนที่เข้มแข็งเนี่ยน้อยเหลือเกินค่ะ